ครับวันนี้กบบ้านสวน หักผึ้งแมงวันแบบสดๆเลยนะครับนี่ครับ รังมันอยู่นู่นครับเห็นไหมครับ นะ อยู่ที่ต้นไม้ฝาดนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะหักเลยนะครับ นี่นะครับช็อตเด็ดมาวันนี้ เจอผึ้งอีกแล้วครับหักเลยนะครับ ไม่ขาดด้วย
ไม่ครับ
รังเล็กนะครับนี่ได้มาแล้วครับ
น้ำหวานหลุดไปไหนไม่รู้
นี่นะครับ ผึ้งแมงวันครับรังจะไม่โตนะ กินเลย กินเลยครับกำลังหิวครับ สุดยอดครับ รังมันเริ่มแก่แล้วครับเนี่ยฝ่อแล้วครับตัวมันบินไปหมดแล้วครับ รังมันเริ่มแก่นะครับ ไปครับเก็บเห็ดต่อครับ ก็จะเดินเข้ามาลึกพอสมควรนะครับ มาถึงเจอหลุมน้ำปากน้ำวันนี้ลองเปลี่ยนสถานที่ใหม่ครับป่าที่ผมเข้ามาวันนี้ครับนี้ ลึกพอแรงนะครับนี่ครับ ยอดเขาครับนะ เสียงนกเจียวจ้าวเลยครับ เข้ามาลึกมากครับ เสียงนกร้องลั่นเลยครับ ยอดมากเลยนะครับวันนี้ขี่รถลุยป่าเลยนะครับนี่ครับ ตามถนนไม่ได้ครับ ขี่รถบุก มาเลยครับนี่ครับนี่ครับรถยังอยู่ในป่าอยู่เลยนะครับนี่ครับ ทางที่ผมจะไปนะครับครับ ไม้ฝังล้มอยู่ครับ กำลังหาว่าจะไปยังไงนะครับ นี่ครับที่จะรถไปนะครับ วันนี้ผมมาขี่มอเตอร์ไซค์บุกป่าเก็บเห็ดนะครับ ไหลครับ ไม่ได้ฉากนั่นอ่ะเดี๋ยวมา โอ้ยติด
สเมัท แรง
ไอ้ลาใช้ ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ คิดไปคิดมาเลยดูว่า เห็นแต่เห็ดตูมๆดอกเล็กๆนะครับ วันนี้ชมเห็ดดอกบานๆกันบ้างนะครับนี่ครับ มันเริ่มหลายวันแล้วนะครับมันก็เริ่มจะบานนะครับนี่ครับ นี่ครับ เริ่มบานแล้วนะครับ นี่ครับ ผมเปลี่ยนป่าใหม่นะครับ ป่าล่างมันจะบานเร็วกว่าป่าบนนะครับนะครับ นะครับ ครับ นี่มาตรง เรียกต้นไม้ฝาดนะครับนะครับ ก็จะเจอเห็ดแต่บานๆครับนี่ครับบานไปเลยครับ นี่ครับบานสุดแล้วนะครับ บานแบบนี้แล้วก็เริ่ม พรุ่งนี้ก็จะเน่าแล้วนะครับถ้าไม่ได้เก็บไปนะครับ ครับ ก็เริ่มบานที่ดอกจะเสียเป็นแบบนี้นะครับ เก็บไม่ได้บานข้างล่างก็มีนะครับ ที่มันใช้ไม่ได้ครับนะ เสียบานเลยนะครับนะครับ ขึ้นมาวันนี้ครับ นี่ครับ ครับดูเห็ดกันก่อนครับนี่ครับ นี่ครับเห็ดครับ ที่ผมไปมาวันนี้กันไปแบบชิวๆนะครับ นี่ครับอากาศร้อนหน่อยครับวันนี้ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ติดตามติดชมคลิปหน้ากันใหม่นะครับพี่น้องสวัสดีครับ